เพราะสุขภาพดีต้องมีหลายด้านประกอบกัน วันนี้ลูกขวัญไลฟ์พาทุกคนมาเที่ยวงาน Life Expo งานมหกรรมสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี สวนสนุกสำหรับคนรักสุขภาพ ที่ UOB Live M Sphere BTS พร้อมพงษ์ค่ะ งานนี้นอกจากความรู้และการแชร์ประสบการณ์ดีๆ จาก Speakers of the Year บนเวทีใหญ่ เขายังแบ่งงานเอาไว้เป็น 4 โซนสำคัญ ที่ให้คุณมาตรวจสอบ วิเคราะห์ สำรวจ หรือว่าฮิวใจตัวเอง พร้อมทั้งดูแลร่างกาย ได้ครบทุกองค์รวม ทั้งโซน Life Code โซน Life Wellness โซน Life Partners และโซน Life Market ที่รวบรวมอาหารเครื่องดื่ม และเทคโนโลยีสุขภาพ รวมถึงแพ็กเกจดูแลร่างกาย เอาไว้ให้ทุกคนได้เลือกสรรกันนะคะ เรียกว่ามางานเดียวครบ จบทุกสุขภาพกายใจเลยค่ะ หน้าฮอลล์จะมีบูธผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่สนับสนุนโดยหน่วยงานราชการ และเวทีกิจกรรม เข้ามาในงาน มาทำให้ใจเต้นแรง จุดไฟกันสักนิด ด้วยการสแกนนิ้วให้ไฟติดเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักที่ต้อนรับทุกคนที่เข้ามาในงานนะคะ ฮอลล์กว้างขวางเดินสะดวก แบ่งเป็น 4 โซนใหญ่ๆ และเวทีกลางอย่างที่ลูกขวัญได้กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ อันนี้เป็นส่วนของ Life Coach ค่ะ เดี๋ยวลูกขวัญจะพามาชมตอนจบนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นบูธที่ลูกขวัญ recommend เลยนะคะ มาทดสอบกันค่ะว่า เราเป็นผู้ฟังประเภทไหน ทางสสส และ So Connect Face เขาฉลองเดือนแห่งการฟัง มีแบบสอบถามให้เราได้ทำ แล้วก็จะรู้จักทั้งตัวเองเพื่อจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้นนะคะสำหรับลูกขวัญนะคะ วันนี้ก็เป็นผู้ฟังประเภท ฟังทั้งใจ เดี๋ยวไปฟังน้องอธิบายผลกันค่ะ
ของพี่ได้เป็นก็คือการฟังทั้งใจนะครับก็คือเป็นสไตล์การฟังแบบว่าจะสนทนากับผู้อื่นได้ตลอดครับแบบว่าถ้าเผลอคิดก็ไม่ใจลอยครับแบบยังกลับมาฟังได้โดยจุดแข็งนี่คือแบบว่าสามารถเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดีครับก็แบบว่าชอบฟังคนที่แบบเดือดร้อนมาแล้วเราก็จะมาแบบโอ้ฟังแล้วแบบสามารถให้คำแนะนำเขาได้ครับแล้วก็แบบฟังสะท้อนอีกฝ่ายทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับนี่
ขอบคุณครับ
ครับ นะครับผม
ส่วนอีกด้านของบูธนะคะ ก็จะมีบอร์ดนิทรรศการค่ะ แนะนำ 8 การไม่ฟังที่อาจจะทำให้ใจพังกว่าเดิมนะคะ นอกจากการเป็นผู้รับฟังที่ดีแล้วเนี่ย เราควรรับฟังอย่างเข้าใจและไม่ตัดสิน บางประโยคหรือบางคำพูด แม้เราไม่มีเจตนาที่ไม่ดี แต่บางครั้งมันอาจทำให้คนที่กำลังต้องการคนรับฟังเนี่ยเศร้าขึ้นได้ ใครอยากเข้าใจผู้คนรอบข้างและตัวเองให้มากขึ้น ลูกขวัญแนะนำให้แวะมาชมที่บูธนี้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้กิจกรรมสุดท้ายของบูธค่ะ อยากบอกอะไรกับคนที่รับฟังเราอย่างเข้าใจ ลูกขวัญก็เลยทั้งขอบคุณและให้กำลังใจไปนะคะ ส่วนอีกบูธที่ลูกขวัญให้ความสนใจนะคะ ถ้าใครรู้สึกอยากเยียวยาจิตใจ หรือไม่แน่ใจว่ามีอะไรตกค้างอยู่ในหัวใจตัวเองไหม แวะมาที่ Mental Matters เพื่อทำกิจกรรมง่ายๆ ส่งต่อกำลังใจหรือระบายใส่ Post-it แล้วก็สแกน QR Code Add Friend เพื่อปรึกษาปัญหากับนักจิตวิทยาได้ 30 นาทีนะคะ สามารถไป Booking ออนไลน์หรือ onsite หลังจากงานได้เลยค่ะบูธของ Interpharma ที่มีเครื่อง OmniFit Brain นะคะ สามารถวัดระดับความเครียดและสมาธิของเราเบื้องต้นได้
เมื่อกี้ที่เรา brain check ไปก็คือความเครียดกับสมาธิเนาะแล้วก็จะมีเกมค่ะที่ฝึกการจดจ่อฝึกการโฟกัสฝึกสมาธิ ตัวนี้จะเป็นสำหรับคนนั่งสมาธิค่ะจะเป็นเสียงธรรมชาติ ต่อมาค่ะก็จะมีโหมดให้เลือก Healing Mode Focus Mode เหมือนเวลาเราเข้าไปใน YouTube อะค่ะเราจะมีเสียงบำบัดไมเกรนเสียงกิ่งไม้เสียงใบไม้แต่ซึ่งตัวเนี้ยจะต่างตรงที่ว่า มันจะแยกซ้ายขวาปล่อยคลื่นออกมาผ่านหูฟังที่ไม่เท่ากันนะคะเพราะเขาจะวัดคลื่นสมองก่อนว่าคลื่นสมองซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่แล้วเขาจะ generate หาค่าตรงกลางให้ ซึ่งมันจะต่างจากใน YouTube ที่เราได้ยินสองข้างเท่ากันค่ะ ประมาณนี้ตัวเครื่องก็เท่ากับว่าวัดความเครียดวัดสมาธิแล้วก็ train เบื้องต้นค่ะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ นอกจากการจำหน่าย gadget ที่ sync กับแอปพลิเคชันดูแลสุขภาพของสมองและสมาธิได้แล้วนะคะ ยังมีอาหารเสริมให้เลือกอีกมากมาย ใครมาก็แวะมาดูได้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโซน Life Market นะคะ ที่มีทั้งอาหารเครื่องดื่ม คอร์สต่างๆ แพ็กเกจต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้เลือก อันนี้เจ้าของงานค่ะ แอบทำคอนเทนต์สัมภาษณ์แต่ละบูธกันอยู่นะคะ ด้านนี้ก็เป็นอุปกรณ์เพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ แล้วก็มีบูธของคุณหมอแม่ด้วยนะคะ เสียดายวันนี้ลูกขวัญมาค่ำแล้วก็เลยไม่เจอนะคะ อันนี้Technogym ก็ยกยิมจำลองมาเลยนะคะ ส่วนถัดไปก็จะเป็นอสทค่ะ นิตยสารเพื่อการท่องเที่ยว อันนี้บูธของคุณท็อปจิรายุนะคะ เจ้าพ่อ longevity อีกหนึ่งคนนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพกายใจในตอนนี้ก็แวะมาทดสอบประสิทธิภาพความเข้มแข็งแข็งแรงที่บูธกันได้ค่ะ เสียดายวันนี้ลูกขวัญใส่เดรสมานะคะ ก็เลยไม่ได้ร่วมกิจกรรมด้วย อันนี้คุณท็อปนะคะมาดูแลลูกค้าเองเลยค่ะ นอกจากในส่วนของเวทีกลางแล้วนะคะ ใกล้ๆกันมีกิจกรรมให้ทดสอบการเคลื่อนไหวได้นะคะว่าการ movement ของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ส่วนกิจกรรมสุดท้ายค่ะ In Body Application วัดดัชนีมวลกาย และสมดุลต่างๆในร่างกาย ลูกขวัญแนะนำให้มาตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาชมงาน Life Expo ยังมีวันนี้อาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 อีก 1 วัน ลงทะเบียนแล้วไปกันได้ที่ UOB Life ชั้น 5 M Sphere นะคะ